แนะนำไหนๆก็จะเรียนแล้ว อยากให้เน้นเรื่องนวดแก้อาการไปด้วย เพราะคนที่เขามานวดเราอ่ะ <laughs> คนปกติเขาไม่นวดกัน <laughs> ถ้าปกติเขาจะไปนวดน้ำมันนวดผ่อนคลายเบาๆเขาไม่ค่อยนวดกัน ส่วนมากคนที่เข้าร้านนวดเขามีอาการกันทุกคน เอาจากตัวเองเป็นหลักเลย อย่างน้อยๆคอบาไหล่เขามีอาการแล้ว มือไม้ชาเนี่ยจากมือถือ นะคะจากการทำงานเนี่ยจากคอมพิวเตอร์ จากการทำงานประจำอย่างเงี้ยมีแน่นอน ปวดหัวไมเกรนอย่างเงี้ยมีแน่นอน นะคะปวดหน้าไฟปวดหลังปวดเอวนั่งทำงานนานไม่ค่อยได้มูฟอย่างเงี้ยมีแน่นอน ปวดขาปวดเข่า <laughs> โดยเฉพาะคนมีอายุหน่อยนะก็จะมีในแนวที่สลักเพชรอักเสบ มีปัญหาเกี่ยวกับสลักเพชรแบบเนี้ย มีแน่นอนเพราะฉะนั้นถ้าคุณเพิ่มทักษะการนวดแก้อาการเข้าไปด้วย จะทำให้นะคะลูกค้าประทับใจแล้วก็ คิดถึงคุณ <laughs> ก็เป็นการมัดใจลูกค้าได้อีกทางหนึ่งนะคะไหนๆก็จะเรียนแล้วนะก็แนะนำแล้วก็อาจารย์ก็มีนะมีคอร์สนวดแผนไทยแล้วก็นวดแก้อาการนะคะแล้วก็นวดฝ่าเท้านะคะกดจุดสะท้อนฝ่าเท้ามีคอร์สออนไลน์หมดเลยถ้าคุณไม่สะดวก ที่จะมาเรียนสดนะ แล้วก็มีทักษะอยู่แล้วแนะนำว่าแค่ออนไลน์ก็ โอ้โหยิ่งมาเรียนสดแล้วสามารถ ขอใบประกาศได้ ขอใบประกาศแล้วก็สอบขึ้นทะเบียนได้ด้วยนะคะ สมัยนี้พอสอนนี้นะ <coughs> ขอโทษ โอ้ยเสียงแตกเฉย <coughs> ทักทายเพื่อนก่อน <coughs> คุณปัทมานะคะสวัสดีค่ะ โอ้โหแต่เสียงแตกเสียงแตกนะสาว <laughs> โอ้ยเสียงแตกนะสาวไปเลยนะ <coughs> มีวิธีด้วยเดี๋ยวถ้าเสียงแตกนะสาวจะมีสเปรย์อยู่ ยินดีต้อนรับนะคะสวัสดีค่ะ แป๊บนึงนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้แหละ <laughs> นะคะจะเป็นประมาณนี้ <coughs> พูดไปนะเสียงก็จะแตกเนื้อสาวเฉยเลย โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวทานน้ำก็เดี๋ยวคงหาย เนี่ยก็เลยเป็นศาสตร์ที่แบบว่าน่าหลงใหลมากๆเลยพอเราน่าหลงใหลเสร็จแล้วนี่เราก็ต่อยอดได้ เราต่อยอดไปได้เยอะมากเหมือนเส้นนวดหน้าแบบเนี้ย เราต่อยอดไปถึงสปาศีรษะ เราต่อยอดไปถึง เขาเรียกอะไรนะแก้ออฟฟิศซินโดรมสปาศีรษะก็จะไปเน้นการเรื่องการกดจุดถ้าเรากดจุดหน้าได้แล้วต่อไปเราเพิ่มอีกไม่กี่จุดก็จะไปถึงการกดจุดที่ให้เส้นเลือดในสมองเรานะคะไหลเวียนดีขึ้น